มาครับวันนี้ได้มีเวลามา ปลูกต้นไม้กันครับ ที่เราจะปลูกวันนี้ก็คือต้นว่านกาบหอยเนาะ เป็นว่านกาบหอยที่อยู่ในแปลงเราชำไว้ขายหน้าร้านแล้วทีเนี้ยมันต้นมันโตมากแล้วเราก็เลยต้องจัดการโดยการเอามาลงแปลงตัวเองครับโดยปรับภูมิทัศน์ไปด้วยประหยัดต้นทุนแล้วก็เราก็ได้ต้นไม้ที่สวยงามเพราะว่าเราได้ดูแลเองเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยชำใหม่ ขั้นแรกเราก็ต้อง ขุดก่อนขุดแนวก่อนว่าเราจะปลูกตรงไหนแต่เผอิญว่าดินตรงนี้เป็นหินลูกรังก็ขุดแข็งนิดนึง <laughs> ก็ต้องใช้น้ำพรมไปก่อนเนาะแล้วก็ขุดเป็นร่องให้ พอระดับกับถุงที่เราจะต้องปลูกเนาะ แล้วก็หลังจากที่เราขุดเรียบร้อยแล้วก็เอาต้นว่านกาบหอยนี้มาเรียงเขาบอกว่าว่านกาบหอยเนี่ยสามารถที่จะเอาไปใส่แผลสดได้เนาะเขาเรียกว่าว่านหยุดเขาบอกว่าเงี้ยก็มีประโยชน์อยู่นะแล้วก็เห็นบางคนเขาจะไปปั่นเป็น ชงน้ำดื่มก็ถ้าใครอยากจะ เอาไปทำอะไรกินเราก็ต้องศึกษาก่อนเนาะ อันนี้ก็คือเราพอรู้จักพอคร่าวๆหลังจากที่เราจัดเอามาเรียงให้มันเรียบร้อย หลังจากนั้น เราก็เริ่มที่จะถอดถุงออก ก็ถ้าว่างตอนไหนก็มาทำเนาะแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตอนเย็นๆครับแดดร่มลมตกเขาบอกว่าเหมาะแก่การปลูกต้นไม้ ถ้ากลางแดดมากๆเราก็ต้องไม่ปลูกเนาะ รดน้ำไปก่อน เพราะว่าถ้าเราถอดถุงออกแล้วเขาจะแห้งเร็ว แล้วก็ดังนั้นเราก็ต้องมาถอดถอดถอดออกแล้วก็ถ้าเกิดว่าถุงไหนที่ยังใช้ได้อยู่ถุงดำ ที่ยังขาดที่ยังไม่ขาดแล้วก็เก็บไว้เนาะเก็บรวบรวมไว้เอาไปใช้ต่อไปส่วนที่มันขาดก้นส่วนใหญ่ก้นจะขาด เราก็ถอดทิ้งเลยแล้วก็นำไปทำลายเนาะ ก็ง่ายๆต้นไม้เรามีของเราแล้วก็ถ้าเราปลูก แล้วเราก็ถือว่าเราก็ปลูกเป็นแม่พันธุ์เราไม่ต้องไปหาแม่พันธุ์ที่ไหนไกลละก็คือถ้ามีออเดอร์ปุ๊บหรือไม่มีต้นไม้จัดสวนอย่างเงี้ยเราก็ตัดของเราแล้วก็ทำเป็นการขยายพันธุ์พืชต่อไปเรื่อยๆหลังจากนั้นเมื่อเราถอดถุงออกครบแล้ว เราก็ไปเอาดินนะไปเอาดินที่เราผสมแล้ว ผสมแล้วเอามาใส่เลยเอามากลบเลยเราจะไม่ใช้ดินเดิมเพราะว่าดินเดิมค่อนข้างที่จะแข็งแล้ว การ ออกหาอาหารของต้นพืชอาจจะไม่งาม เราก็ต้องไปเอาดินที่เราผสมปุ๋ยผสมดินดำให้มันร่วนซุยเนาะ เอามาตักใส่ ข้างหน้าด้วยข้างหลังด้วยให้มันเต็ม หลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วทั้งหมดเราก็ รดน้ำ ก็เป็นอันเสร็จพิธีเนาะ ง่ายๆการปลูกต้นไม้ก็แค่แกะถุงแล้วก็เอาดินกลบแค่นี้เรา ไม่อะไรยุ่งยากมากมายขอให้ต้นไม้พอเนาะอันนี้เราจะปลูกแบบชิดๆไปเลยเพราะว่าเราต้องการให้มันเป็นพุ่มๆให้มันเป็นพุ่มๆอันนี้ต้นเขาก็ยืดยาวแล้วแต่ไม่เป็นไรพอรากเขาติดพื้นแล้วเราค่อยตัดเอาส่วนที่เป็นยอดไปชำใหม่ได้แล้วก็เขาจะแตกยิ่งตัดยิ่งแตกครับ สวยงามก็จะเป็นหลายระดับสีเนาะเป็นสูงกลางเตี้ยเวลาจัดดอกไม้จัดแปลงอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีต้นเตี้ยต้นสูงแบบไล่ระดับมันก็จะเห็น สัดส่วนโอเคนะครับเจอกันคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ